อารียา เมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะเล่ม2บทที่ 53 และ 54 บทที่ 53 ความอ่อนแอ เพราะเขากลัวและอ่อนแอนะสิ เลยทำให้พวกเขาส่วนใหญ่พลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เขาตอบ อะไรนะครับ มันเกี่ยวกับความอ่อนแอและความกลัวอย่างไรครับ ผมถาม หากเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง หรือต้องเดินทางไปไหนด้วยตนเอง โดยเฉพาะไปไหนที่ที่เธอไม่เคยไป เธอก็มักจะไม่มั่นใจ เธอก็จะเกิดความกังวลหรือความกลัว และส่งผลให้เธอขาดพลังอำนาจและขาดความกล้าหาญในตัวเอง ฉันขอยกตัวอย่างนี้ให้ก็แล้วกันว่า สมมติว่าเธอกำลังลอยคออยู่กลางแม่น้ำอันมืดมิด ถ้าเธอไม่รู้อะไรเลย เธอย่อมรู้สึกอ้างว้าง ไม่ปลอดภัยและแน่นอนที่สุดเธอกลัว ถ้าสมมติว่าที่ฝั่งมีคนอยู่สองคนกำลังหาวิธีที่จะช่วยเหลือเธออยู่ คนที่หนึ่งโยนห่วงยาง เป่าลมให้เธอเกาะ พร้อมกับโยนเชือกอีกเส้นหนึ่งให้เธอจับเพื่อที่เขาจะได้ลากเธอเข้าฝั่ง กับอีกคนหนึ่งตะโกนบอกเธอว่าให้พยายามตีขาสลับไปมาเพื่อพยุงตัวให้ลอยไว้ จากนั้นก็สอนให้เธอใช้กำลังแขนขาของตนเอง พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งตามมาตามทิศทางที่เธอเรียกและได้ยิน เธอคิดว่าเธอจะเลือกวิธีไหนในการขอความช่วยเหลือจากใคร ผมก็ต้องเลือกห่วงยางและเชือกสิครับ ผมตอบ ใช่แล้ว นี่คือพื้นฐานเรื่องความอ่อนแอที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน เพราะคนส่วนใหญ่จะเลือกรับการช่วยเหลือจากผู้อื่นมากกว่าจะเลือกช่วยตนเอง เขาตอบ ก็ในเมื่อมันสามารถทำให้ถึงฝั่งได้เหมือนกัน แล้วมันก็ง่ายๆเร็วกว่าด้วย ซึ่งถ้าผมว่ายน้ำไม่เก่ง การจะมาฝึกว่ายน้ำในสถานการณ์แบบนั้น มันอาจจะไม่ทันการ หรือมีความเสี่ยงมากกว่าไหมครับ ผมแสดงความคิดเห็น และนี่คือพื้นฐานเรื่องความอ่อนแอ เมื่อเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความกลัว และกำลังแสวงหาวิธีที่จะออกจากความกลัวนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมองหาที่พึ่ง มองหาความช่วยเหลือก่อนเสมอ ที่จริงมนุษย์ทุกคนแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็มักจะเริ่มต้นด้วยการแสวงหาจากภายนอกก่อนเหมือนกัน เนื่องจากทุกคนยังอยู่ในความอ่อนแอและความกลัวหรือความไม่รู้ และความไม่รู้ที่เขาไม่รู้ก็จะรู้คือ รู้ว่าเขาสามารถเข้าถึงการรู้นั้นด้วยตัวเอง นี่คือการรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครที่มีศักยภาพมากขนาดไหน ขนาด เพราะนี่คือกุญแจที่จะไขไปสู่ความรู้อีกมากมาย ซึ่งพระพุทธเจ้าของเธอก็เป็นผู้ค้นพบ ถึงแม้การรู้แบบนี้ จะรู้ว่ามันง่าย แต่มันก็ยากตรงกับการตัดสินใจของเขาอธิบาย ตัดสินใจอะไรหรือครับ ผมถาม ตัดสินใจเลือกที่จะพึ่งศักยภาพของตนเอง เพราะโดยมากแล้ว เธอก็จะเลือกความสุขสบาย มีคนหนึ่งดึงเธอให้มาถึงฝั่ง เธอจึงขาดศักยภาพที่เป็นอำนาจภายในตนเอง หรือการรู้ด้วยตัวเองนั้นไปเสีย ถ้าเธอไปถึงฝั่ง เธอจึงไม่สามารถปีนขึ้นฝั่งได้ เพราะนับจากนี้ทุกคนจะต้องเป็นผู้ที่ทำด้วยตนเอง ไม่มีใครสามารถทำให้ใครได้ ทุกคนจะต้องขึ้นไปด้วยตนเอง เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเธอมาลอยคออยู่ในใกล้ฝั่งแล้ว หากเธอเคยชินกับที่พึ่งพาใครสักคน และที่ผ่านมาเธอไม่มีพลังอำนาจในตนเองเลย เธอไม่มีประสบการณ์การว่ายน้ำ เธอไม่รู้จักการประยุกต์ ไม่รู้จักการใช้ปัญญาของตนเอง โดยเฉพาะไม่มีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง เธอก็จะไม่มีทักษะในการฝ่าด่านสุดท้ายที่ยากและซับซ้อนนี้ไปได้ เขาอธิบาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ผมถามต่อ เพราะเธอกลัว เธอจึงไร้อำนาจในตนเอง เนื่องจากเหตุผู้รู้ทั้งหลายมักจะสร้างความกลัวและทำให้ต้องพึ่งพาพวกเขาไปตลอด ในอดีตมีผู้คนมากมายที่เคยมีประสบการณ์การเข้าถึงสภาวะแห่งปัญญาแบบนี้มาแล้ว และพวกเขากลับบอกผู้คนว่ามันเป็นเรื่องยากจะมีเฉพาะคนพิเศษเท่านั้นที่จะทำได้ และการเข้าถึงสภาวะแบบนั้นได้ จะต้องผ่านขั้นตอนการฝึกฝนและการผ่านกระบวนการสะสมมาหลายภพหลายชาติ โดยเฉพาะเขาจะเลือกบอกแต่เฉพาะความรู้มากกว่าบอกวิธีการเข้าถึงความรู้ เนื่องจากว่า มีวัตถุประสงค์สำคัญ นั่นคือความต้องการให้ผู้คนมองว่าเขาคือคนพิเศษ เป็นคนสำคัญเหนือกว่าและเก่งกว่าคนทั่วไป เพื่อจะให้ผู้คนเกิดความศรัทธาในตัวเขา และต้องพึ่งพาเขาถึงแม้ว่าสัจธรรมคือความรู้ต่างๆที่เขานำมาบอกนั้นจะเป็นความรู้จริงๆ และสิ่งที่เขาปกปิดคือวิธีการที่จะทำให้สามารถรู้ด้วยตนเอง ซึ่งถ้าเมื่อไรที่ความลับนี้ถูกเปิดเผย ผู้คนก็จะรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใด เพราะแท้ที่จริงทุกคนมีสิทธิ์และมีศักยภาพที่จะเข้าถึงมันได้อย่างเท่าเทียมกัน ถ้าใครเกิดรู้ว่าสิ่งนั้นสามารถทำได้ด้วยตนเอง ใครๆก็สามารถทำได้ เขาก็จะหมดความสำคัญและไม่มีใครศรัทธาเขาอีกต่อไป เขาจึงเลือกที่จะบอกเล่าเฉพาะความรู้ที่ตนได้มาจากสภาวะนั้น ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้และแค่บางคน ช่วงครั้งช่วงบางตอนก็เท่านั้น พวกเขาจึงนำมาเขียนเป็นตำราหรือเป็นคัมภีร์ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ตอบสนองจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่ได้ดีด้วย เพราะธรรมชาติของคนส่วนใหญ่มักจะต้องการความรู้ที่เป็นสูตรสำเร็จ เขาต้องการให้คนอื่นบอก เลยว่าคืออะไร โดยมีต้นเหตุมาจากความกลัวหรือความอ่อนแอ ที่ฉันบอกกับเธอไปแล้ว ท่านครับ ผมสงสัยครับ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึง สร้างศาสนาของพระอรหันต์มาเป็นที่ท่านกำลังพูดมาทั้งหมดล่ะครับ ผมแต่งคัมภีร์เพื่อให้คนท่องจำ และโดยเฉพาะ เรื่องการมีพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้ผู้คนเคารพกราบไหว้และพึ่งพา ผมถาม สิ่งต่างๆที่เธอเห็นณปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้กำหนดและก็ไม่ใช่เป็นความประสงค์ของพระเจ้า ทุกอย่างมันเกิดจากภายหลัง ซึ่งปัจจัยการเกิดของ กระบวนการของเหล่านี้ล้วนมาจากพื้นฐานของความอ่อนแอและความกลัวทั้งสิ้น ฉันขอเปิดเผยเรื่องที่เธอจำเป็นต้องรู้อีก เรื่องหนึ่งคือ พระพุทธเจ้ารู้ดีว่า จะเกิดเหตุการณ์ แบบนี้ขึ้น หลังจากที่ท่าน ละสังขารไปแล้ว เพราะเขารู้กลไกขั้นพื้นฐานเหล่านี้ดี เขาจึงมอบหมายให้พวกเธอมาทำหน้าที่แก้ไขความ เขาเรียกว่าความเข้าใจที่จะเกิดขึ้นณเวลานี้ ท่านโพเช่ครับ ท่านโปเช่อธิบายมอบหมายให้พวกผมฟังความหมายเป็นอย่างไรครับ ผมถามเพราะผมอยากรู้ว่าไปรับการมอบหมายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ฉันต้องพาเธอมารู้มาเห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เพราะต้องการให้เธอเข้าใจบทบาทและภารกิจของเธอและเพื่อนๆของเธอ เพื่อให้รู้เสียทีว่าแท้ที่จริงแล้วพวกเธอเป็นใครและต้องทำอะไร เขาตอบ ท่านช่วยอธิบายรายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมร้องขอ ใจเย็นๆ เธอได้รู้แน่ๆ เอาเป็นว่าขอให้เธอรู้ไว้ว่าคัมภีร์ที่ปรากฏในปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้เขียนบันทึกด้วยตนเอง เพราะเวลานั้นเป็นเพียงการสนทนาระหว่างพระองค์กับผู้คน โดยมีเหล่าคนสนิทผู้ติดตามร่วมฟังด้วยเท่านั้น ภายหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว จึงได้มีการเริ่มจดบันทึกโดยเป็นความประสงค์ของเราพระราชาที่เคารพและศรัทธาพระพุทธเจ้า ด้วยเกรงว่าข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้จะสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งในช่วงต้น เป็นการบันทึกเพียงข้อธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ เรื่องเล่าต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยเล่า และความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ผู้ที่จดบันทึกก็คือเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่าความรู้ที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปี พราหมณ์บางคนได้เล็งเห็นว่าผู้คนให้ความศรัทธาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามากกว่า พวกเขาจึงได้เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระสงฆ์ และได้นำจารีตแบบพราหมณ์มาปรับใช้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไปได้เป็นอย่างดี นั่นคือการตอบสนองต่อความกลัวและความต้องการที่พึ่งพาหรือความอ่อนแอ ซึ่งทำให้เกิดเป็นการแจกแจงข้อธรรมออกไปเป็นหลักธรรมมากมาย เกิดเป็นหลักสูตรเพื่อให้เกิดระบบการเรียน การสอนแบบท่องจำ โดยเอาข้อธรรมที่พระพุทธองค์กล่าวมาตัดหรือตีความเรื่องของการเข้าถึงพุทธะให้ผิดเพี้ยนไป มีทั้งแต่งเติมเรื่องราวพุทธประวัติให้มีความวิจิตรพิสดารเพื่อสร้างให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นคนวิเศษ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง สถานภาพของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเขาได้สร้างพระสงฆ์ให้กลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยนำขนบธรรมเนียมแบบเดียวกับวิธีของพราหมณ์ที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้ากลับมาใช้ ดังนั้นการเข้าพบพระสงฆ์จึงต้องหมอบกราบห้ามตำหนิติเตียนพระสงฆ์ต้องให้ความเคารพศรัทธาถึงแม้ว่าถึงจะเห็นว่าเขาพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อลบล้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ให้หมดไป เพราะพระองค์รู้ดีว่าทุกคนคือดวงจิตวิญญาณที่มาจากจิตเดิมแท้เดียวกัน ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องเดียวกัน และที่สำคัญพระองค์รู้ดีว่าวิธีการเช่นนี้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพุทธะในตนเอง และปัญญาจากจิตวิญญาณในตนเอง เพราะหากผู้คนให้ความศรัทธากับบุคคลอื่นหรือพึ่งพาสิ่งภายนอกไปเสียแล้ว โอกาสที่จะศรัทธาตนเองและพึ่งพาตนเองก็ปิดลง เมื่อพราหมณ์เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระภิกษุสงฆ์มากขึ้นมากขึ้น นั้นก็เท่ากับพระพุทธศาสนาได้ยึดคือเป็นของพราหมณ์ไปโดยปริยาย บทที่ 54 คุณสมบัติของการเป็น เอาล่ะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เธอได้รู้ได้เห็นอย่างชัดเจนผ่านการเดินของเธอ แต่ตอนนี้ฉันขอย้ำถึงใจความสำคัญในเรื่องราวที่กำลังจะคุยกันก่อนหน้านี้เสียก่อน เพราะมันเปรียบเสมือนกับสภาวะที่ถูกมองข้ามมากกว่า 2,000 กว่าปีแล้วเขาพูด เรื่องอะไรล่ะครับ ผมก็เรื่องสภาวะที่พระพุทธเจ้าค้นพบการเป็นพุทธะที่อยู่ในตนเองนะสิ ซึ่งตรงนี้เป็นกระบวนการที่ลัดสั้นตัดตรงมากที่สุด และกระบวนการนี้เองที่ทำให้เกิดพระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์ได้เป็นแสนๆคนในช่วงชีวิตของเขา บางคนสามารถเข้าใจเลยว่าจากการได้ฟังพระพุทธเจ้าพูดเพียงแค่ครั้งเดียว เขาเสนอ ดีครับ ดีครับ ผมตอบ สรุปเมื่อพระพุทธเจ้าตระหนักรู้ถึงการเป็นพุทธะได้อย่างสมบูรณ์แล้ว สภาวะที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเป็นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการไต่ลำดับขั้นเหมือนการกระบวนการเรียนรู้ทั่วไป คือ 1. เขาจะเป็นเนื้อเดียวกับความรักความเมตตาได้ทันที เพราะตัวจิตพุทธะหรือจิตพระพุทธเจ้านั้นมีสภาวะการเป็นความรักเมตตาอยู่แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะมีความรัก เพราะเขาได้เป็นความรักไปแล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้น นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาตัดสินใจเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าเขาจะคิด พูด หรือทำสิ่งใด มันจะประกอบไปด้วยความรัก ความเมตตาอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่มีสิ่งใดมาแอบแฝง 2. เขาจะเป็นความอิสระ ความอิสระตรงนี้หมายถึงความกล้าหาญที่เขาจะไม่ยอมพึ่งพาใครอีกต่อไป เขาจะไม่ทุลัก ไม่สะทกสะท้านต่อความเชื่อใดๆ หรือหากความเชื่อนั้นทำให้เขาต้องพึ่งพา เขาจะปฏิเสธสิ่งนั้น เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ดีที่สุดแล้ว มันจึงไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่เขาเป็นอีกแล้ว 3. เขาจะอยู่เหนือกาลเวลา สิ่งนี้หมายถึงเมื่อเขารู้ว่าตนเองเป็นพุทธะ แล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องรอสภาวะหนึ่งสภาวะใด หรือใช้กรรมวิธีหนึ่งกรรมวิธีใด เพื่อที่จะนำพาให้เขาเข้าไปสู่สภาวะนี้อีก เพราะเขาเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว 4. เขาจะมีความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวที่หมายถึง เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นพุทธะ และเขาก็รู้ว่าทุกๆคนบนโลกก็เป็นพุทธะเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากใคร ไม่สามารถแสดงออกว่าตนเองสูงกว่าใคร ขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถจะแสดงออกว่าตนเองด้อยกว่าใคร 5. เขาจะประจักษ์รู้ด้วยตนเอง ประจักษ์คำว่าประจักษ์ตรงนี้มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างการรู้แบบได้ยินได้ฟังมา เปรียบเสมือนการรู้ในภาคทฤษฎี กับการรู้ในภาคปฏิบัติ หรือการลงมือทำ และเมื่อเขารู้ตรงนั้น ตรงนี้แล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องสอนความรู้ให้กับใคร เพราะเขาได้ประจักษ์แล้วว่า ความรู้ไม่ได้ทำให้คนประจักษ์ แต่สิ่งที่เขาสมควรจะสอนคือวิธีการทำให้คนสามารถประจักษ์รู้ได้ด้วยตนเอง 6 เขาจะเตือนตนได้อย่างเป็นธรรมชาติ หมายถึงเมื่อเขามีสภาวะการเป็นพุทธะแล้ว สภาวะนั้นจะย้ำเตือนให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับจิตสำนึก ร่วมกับความรู้สึก นึกคิด ใช้ชีวิตอยู่บนโลกกายภาพได้อย่างสมบูรณ์ ปรากฏการณ์ที่จะสร้าง เรียกว่าจะแสดงออกมาคือเขาจะต้องสร้างสรรค์ เรียกว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้มีแต่ความดีงาม เขาจะมีแต่ความสงบสุขที่เกิดขึ้นจากภายใน เขาจะมีแต่ความเบิกบาน และเขาก็จะมีความมั่นคงอยู่ในสภาวะนี้โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับใดๆ ปัญหาอีกอย่างของผู้คนส่วนใหญ่คือ พวกเขามักจะอ่อนไหวไม่มั่นคงต่อแนวทางนี้ โดยมีสาเหตุมาจากพื้นฐานความอ่อนแอและความกลัวข้างต้น ถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าต้องพึ่งพาตนเอง แต่เขาก็มักจะไม่หนักแน่น และมักจะหลุดออกจากการพึ่งพาตนเองได้ง่าย เมื่อถูกชักจูงด้วยความกลัวต่างๆที่มีอยู่มากมายในสังคม ดังนั้นคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งหรือทุกคนต้องมี ฉันขอนิยามรวมๆว่า ความไม่ลังเล ความเชื่อมั่น ความมุ่งมั่น หรือความกล้าหาญที่จะดำเนินแนวทางพึ่งพาตนเองนี้อย่างแน่วแน่ ถึงแม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีความผิดพลาดไปบ้าง ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง แต่ทั้งหมดมันคือทักษะที่ทำให้เขาก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด ไม่มีวิธี ไม่มีกรรมวิธีใดๆ จะสำคัญไปกว่าการพึ่งพาตนเอง อีกแล้ว เพียงแต่จะต้องมุ่งมั่นและทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น เขาอธิบาย เอาล่ะ การเดินทางนับจากนี้ของพระพุทธเจ้าที่เป็นเหมือนการสมรู้ร่วมคิดกับเธอที่จะได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเวลานั้นแนวคิดเรื่องการเป็นพุทธะยังไม่มีความเป็นศาสนา เป็นเพียงหลักการที่ทำให้ผู้คนเป็นอิสระจากความกลัว การเป็นพุทธะเพิ่งจะเริ่มต้น ท่ามกลางศาสนาหลักที่มีความแข็งแกร่ง แข็งแรง และผูกพันกับกิจกรรมตั้งแต่เกิดจนตายของประชาชนในสมัยนั้น และเกิดขึ้นท่ามกลางนักพจน์นักบวช ฤาษีชีไพร เจ้าสำนักเจ้าลัทธิมากมาย ซึ่งวิธีปฏิบัติของเจ้าแห่งการเป็นพุทธะหรือพระพุทธเจ้านั้น เปรียบเสมือนเป็นพวกกบฏ ไม่ทำตามขนบดั้งเดิม โดยเน้นไปที่แนวทางการเป็นพุทธะเพื่ออย่างเดียว ท่านโพเช่เริ่มอธิบาย เท่าที่ฟังท่านมานะครับ ผมรู้สึกว่า เหล่านักพจน์นักบวชรวมถึงเหล่าพราหมณ์บุโรหิต เขาก็รู้เป็นผู้ที่มีปัญญาสามารถเป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้ เราจะมีเครื่องบ่งชี้ไหมครับว่าใครคือผู้คนที่มีคุณสมบัติเป็นพุทธะ หรือถามกันตรงๆ ก็คือพระพุทธเจ้าแตกต่างกับคนอื่นๆ ในเวลานั้นอย่างไร ผมถาม นอกจากทุกคน คุณสมบัติที่ฉันได้สรุปให้เธอฟังไปแล้ว ฉันจะให้เธอใช้หลักเกณฑ์เหล่านี้จำแนกคนบนโลกออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มแรกคือ คนที่ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ กลุ่มที่ 2 คนที่ไม่รู้ว่าตนเองรู้ คนที่ 3 คนที่รู้ว่าตนเองไม่รู้ กลุ่มที่ 4 คนที่รู้ว่าตนเองรู้ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่รู้แล้วบอกให้รู้เขาตอบ ท่านกำลังเล่นคำเพียงแค่ใช้ มันดูสนุกๆไปใช่ไหมครับ แต่ขอบอกนะครับว่ามันไม่ได้ช่วยให้ผมเข้าใจอะไรมากขึ้นเลย ผมแสดงความเห็น ถึงแม้ว่าจะดูว่าเป็นคำเล่าคำและคำเล่นคำ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอประเมินได้นะ เขาตอบ ไหนๆ ผมขอหน่อยสิครับ คำที่ท่านประดิษฐ์มานี้จะสามารถอธิบายอะไรลึกซึ้งให้ผมเข้าใจได้ฟังได้บ้าง ผมท้าทาย ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรกับฉัน ฉันจะยังซื่อตรงต่อเธอเสมอ เธอปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมปรากฏกับเธอ เขาพูดเหมือนกำลังจะสื่อความหมาย ที่เป็นนัยสำคัญอะไรสักอย่าง คนกลุ่มแรกที่ฉันเรียกว่า คนที่ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ ความไม่รู้ตนเอง นั่นคือไม่รู้ว่า ตนเองเป็นใคร มาจากไหน มา ทำอะไร จะไปที่ไหน และไปอย่างไร เนื่องจากความไม่รู้ตัวแรก จึงทำให้เขาแสดงออกมาเป็นความไม่รู้ที่สองคือ เขาคิดว่าตนเองเป็นเอกเทศ จิตสำนึกของเขาเป็นเอกเทศ เขาจึงดำเนินชีวิตภายใต้ของเป็นเอกเทศนั้นๆ เช่น ตัดสินทุกสิ่งด้วยการสัมผัส รู้ ดู เห็น ทำทุกอย่างด้วยการตระหนักที่จับได้ พิสูจน์ได้ แสดงพฤติกรรมตามสิ่งที่เร้าที่จะเข้ามากระทบ ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกอันเกิดจากประสบการณ์สัมผัสทั้ง5เป็นตัวขับเคลื่อนร่างกาย เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้ความเศร้าหมอง เขาก็พร้อมจะเศร้าหมอง เมื่อมีเหตุการณ์ใดที่ทำให้เขาโกรธ เขาก็พร้อมที่จะโกรธ เขาจึงเป็นผู้ที่ถูกเรียกขานว่า อยู่ในวงจรของความไม่รู้อย่างสมบูรณ์แบบ และ ก็ตกอยู่ในเรียกว่า ใต้กฎ จักรแห่งการเริ่มต้น การดำรงอยู่ การเสื่อม สลาย แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเอาตนเองออกมา จากความไม่รู้ตรงนี้ได้อย่างไร เขาเริ่มต้นอธิบาย โอ้โห ถ้าท่านพูดอย่างนี้ผมคิดว่า ประมาณของคนกลุ่มนี้น่าจะเกือบทั้งโลกเลยนะสิครับ ผมตั้งข้อสังเกต เธอลองประเมินเอาเองก็แล้วกันว่า กว่า 8,000 ล้านคน บนโลกของเธอขณะนี้ จะมีคนที่รู้จักว่าไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ นี้มากน้อยขนาดไหน เขาเสริมสิ่งที่ผมพูด นั่นสิ นั่นสิ ผมแค่กำลังคิดว่า ยังจะหลงเหลือคน พอสำหรับอีก4กลุ่มที่ท่าน ตั้งขึ้นมาไหม ผมถาม มันไม่ใช่เรื่องของปริมาณ เพราะบางกลุ่มที่ฉันจำแนกนี้อาจจะมีเพียงแค่คนไม่กี่คนก็ได้ เขาตอบ ผมชักจะอยากรู้คุณสมบัติของคนกลุ่มที่เหลือแล้วสิครับว่าเป็นอย่างไร ผมพูด ครับ ฝากบทข้อความต่อไปนะครับ ผมกำลังสนุกเลย หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ